เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับเมื่อวานนี้ทีมงานมีการปรับ บัฟ และ เนิฟ ความสามารถตัวละคร สาม ตัวละคร ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำการสรุปกันครับว่าทั้ง สาม ตัวละครมีการปรับความสามารถอะไรกันบ้างฮะ เริ่มต้นเรามาดูกันที่ Smiley Face หรือว่าโจ๊กเกอร์ก่อนเลยแล้วกันครับผมสำหรับ hunter ตัวนี้เมื่อเข้าไปอยู่ในเกมครับชิ้นส่วนของเขาต่างๆเนี่ยจะมีออร่าแสดงเกิดขึ้นหากทางด้านของ Smiley Face อยู่ใกล้กับชิ้นส่วนชิ้นต่างๆในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร ก็จะมีการแสดงออร่าเป็นแสงสีขาวแบบนี้นั่นเอง จะทำให้ Smiley Face หรือเจ้าโจ๊กเกอร์เนี่ยหาชิ้นส่วนหรือว่าส่วนประกอบของจรวดของเขาได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนั่นเอง จากเดิมเนี่ยบอกเลยว่ากว่าจะหาได้แต่ละชิ้นเนี่ยลำบากจริงๆครับคราวนี้เราจะพาทุกคนไปดูความสามารถที่สองที่มีการปรับเพิ่มความสามารถให้มันดูดีมากขึ้นนะ เวลาที่เราเก็บชิ้นส่วนชิ้นต่างๆ แล้วเราสามารถนำชิ้นส่วนพวกนั้นมาประกอบที่จรวดของเราได้ จากเดิมครับผมเราจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้จะลดระยะเวลาลงอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าติดตั้งชิ้นส่วนจรวดได้เร็วขึ้นครับ ถ้าเกิดติดตั้งทีละชิ้นจากเดิมใช้เวลา สี่ วิใช่ไหม ตอนนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้น หรือเราจะติดตั้งหลายๆชิ้นพร้อมกัน จากเดิมใช้เวลาอยู่ที่ เจ็ด วินาที ตอนนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นครับใครที่เคยเป็น main Smiley Face แล้วก็เลิกเล่นไปนานผมว่าต้องหวนกลับมาเล่นอีกแน่ๆครับ แต่ว่าการปรับความสามารถยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ Smiley Face ทำการพุ่งจรวด และถูก survivor ขัดขวางการพุ่งจรวดครับ cooldown ของ skill การพุ่งจรวดในการใช้ครั้งต่อไปจะถูกลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หก วินาที จากเดิมนี่จะต้องใช้ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วิครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถใช้ skill พุ่งได้เร็วขึ้นหากถูกขัดขวางจาก survivor หลายคนสงสัยครับว่าการขัดขวางมีอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นการถูกสาปจากแพทริเซีย การถูกปืนยิงจาก Coordinator การถูกช็อตไฟฟ้าจากลูก้าอะไรประมาณนี้นั่นเองเราดูจากตัวอย่างครับตรงมุมขวาล่างครับผมจะโดน Coordinator เอาปืนยิงครับ cooldown จะลดลงเหลือเพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้นครับผมบอกเลยว่าการปรับความสามารถของ Smiley Face หรือ Joker ในครั้งนี้ถือว่าดีมากๆ เราอาจจะเห็น Smiley Face หรือเจ้า Joker เนี่ยกลับมาเฉิดฉายในระบบ rank อีกหนึ่งครั้งก็เป็นไปได้นะครับผม เรามาดูกันต่อครับตัวละครตัวที่สองนั่นคือผู้หยั่งรู้สำหรับผู้หยั่งรู้ครับถ้าเกิดในเกมเกมหนึ่งครับมีผู้หยั่งรู้มากกว่าหนึ่งคนเนี่ยการที่ใช้นกมาป้องกัน damage เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาที่น้อยลงนะอย่างเช่น patch ปัจจุบันครับถ้าเกิดมีผู้หยั่งรู้หนึ่งคนจะใช้นกมาป้องกัน damage ได้อยู่ที่สิบห้าวิสองคนจะป้องกันอยู่ที่สิบวิและถ้าเกิดมีสามคนขึ้นไปครับจะป้องกันอยู่ที่ห้าวินาทีนั่นคือความสามารถใน patch ปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่แต่ในอนาคตเมื่อ patch ใหม่เข้ามาแล้วครับผมถ้าเกิดมีผู้หยั่งรู้หนึ่งคนอยู่ในเกมใช้นกมาป้องกัน damage จะมีระยะเวลาการใช้นกอยู่ที่ แปด วินาที สองคนเหลือ หก วินาที และ สาม คนขึ้นไปจะเหลือเพียงแค่ สี่ วินาทีเท่านั้นเพื่อเป็นการเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับผมจะเปรียบเทียบจอให้ดูจอซ้ายคือผู้หยั่งรู้ใน patch ปัจจุบันจะมีนกป้องกันอยู่ที่ สิบห้า วินาที จอขวาจะเป็น patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาครับนกจะป้องกัน damage เพียงแค่ แปด วินาทีเท่านั้นครับดังนั้นใครที่เล่นผู้หยั่งรู้หรือว่า Seer เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้เลยฮะ เราดูกันต่อครับตัวละครตัวสุดท้ายที่มีการถูกปรับความสามารถนั่นก็คือด็อกเตอร์หรือคุณหมอสาวครับเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณหมอโดนโจมตีที่ต่ำกว่าปกติ จะได้รับ sprint หรือความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง วินาที คราวนี้หลายคนสงสัยครับว่าการโจมตีที่ต่ำกว่าปกติ คือการโจมตีแบบไหนก็คือลูกระเบิดของเจ้าบอลบอลลูกปั้นของกาลาเทียอะไรก็แล้วแต่ที่ทำการโจมตีผู้รอดชีวิตแล้วมีอาการบาดเจ็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการโจมตีที่ต่ำกว่าปกติครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่สามารถนำภาพมาให้ดูได้เพราะว่าไม่มีคนช่วย test นั่นเองครับ ก็คือเจ็บติ่งครับจะมีการ sprint หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง วินาทีนั่นเองครับ ในส่วนนี้ถือว่าเป็นการ buff ตัวละครให้ดีขึ้นครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งส่วนครับที่ถูก nerf ลงไป นั่นคือความเร็วในการรักษาครับผม เขาบอกว่าถ้าเกิดมีคุณหมอ หนึ่ง คน สอง คน สาม คน สี่ คนภายในเกมเกมเดียวกันครับ ความเร็วในการรักษาเนี่ยจะถูกลดลงฮะ จากเดิมไม่ว่าจะมีคุณหมอกี่คนภายในเกม ความเร็วในการรักษาเพื่อนร่วมทีมจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอครับ แต่ patch ที่กำลังจะมาถึงครับ ถ้าเกิดมีคุณหมอ สอง คน ความเร็วในการรักษาจะเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมี สาม คนจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดมี สี่ คน ความเร็วในการรักษาจะเหลือเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แต่จากคลิปวิดีโอครับที่ผมเอามาประกอบให้ทุกคนได้ดูครับ อันนี้น่าจะเป็นบั๊กอยู่หรือว่าทีมงานยังไม่ได้ปรับแก้ครับ ความเร็วทั้ง patch ปัจจุบันด้านซ้ายกับ patch beta ในด้านขวาเนี่ยระยะเวลาในการรักษาเพื่อนร่วมทีมจะเท่ากันพอดีเป๊ะเลยฮะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ปรับแต่ขอให้อิงตามที่ผมบอกไปก่อนก็คือ ถ้าเกิดมีหมออยู่ในเกมยิ่งเยอะเท่าไหร่ ความเร็วในการรักษาเพื่อนร่วมทีมจะถูกลดลงนั่นเองและนี่คือความสามารถของสามตัวละครครับที่มีการเพิ่มความสามารถและลดความสามารถไปครับอย่างเช่นทางด้านของสมาร์ตี้เฟสเนี่ยก็จะได้รับ buff หรือว่าเพิ่มความสามารถขึ้นมา คุณหมอสาวก็ได้ทั้งเพิ่มความสามารถที่ดีนะ แล้วก็โดน nerf ความสามารถลงไปด้วย ส่วนทางด้านของเซียหรือผู้หยั่งรู้ก็โดน nerf แบบเต็มๆครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเราคิดต่างกันได้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้หยั่งรู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากเพราะว่ามันมีการส่งนกเสี้ยววิได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะเปลี่ยนลายจุกอะไรเงี้ยการที่ถูกลดความสามารถของนกป้องกันเหลือเพียงแค่แปดวิเนี่ยอาจจะส่งผลมากๆก็เป็นไปได้ฮะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ